มาแล้วนะครับ วันนี้เสร็จงาน clearing นะครับ วันที่สี่นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อท้ายแปลงนะฮะ ตอนนี้นะครับจองไปแล้วสองแปลงนะครับ แล้วก็สนใจอีกหลายแปลงเลยนะครับ ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้รีบเข้ามาดูนะครับ รีบเข้ามาดูเลย ที่สวยๆนะครับ เหมาะทำบ้านสวนนะครับ อยู่ติดหมู่บ้านครับ บรรยากาศดีด้วยนะฮะ แปลงละหนึ่งไร่นะครับ มีทั้งหมดเก้าแปลงนะ ตอนนี้ เหลืออยู่เจ็ดแปลง นี่นะครับ บรรยากาศเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหลังแปลงเลย มีเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวนะฮะไม่ได้เป็นฟาร์มนะ เลี้ยงวัวเป็นคอกวัวธรรมดานะฮะ นี่นะฮะ เขตแดนท้ายแปลงให้ยาวไปนู้นนะฮะนู่นติดแนวป่านะฮะ เก้าแปลงสวยๆนะฮะด้านหน้าสองแปลงด้านหน้าโดนจองไปแล้วนะครับ แล้วก็แปลงถัดเข้ามานี่ก็ นะครับ สนใจแล้วนะครับ รอนัดทำสัญญานะฮะคาดว่าจะหมดเร็วๆนี้นะครับ ใครสนใจรีบเข้ามาเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นนะฮะแปลงด้านหลังนี่ ไร่ละแสนเก้าเท่านั้นนะครับโฉนดคุดแดงนะครับ นะ ยื่นรังวัดแบ่งแยกไว้แล้วนะครับ สวยเลยด้านหน้านี่ สี่แปลงนี่ไม่ต้องถมเลยครับ ส่วนด้านในนี่จะที่ต่ำลงมาอีกนิดนึงนะฮะ นะเป็นที่นา นะครับ เป็นที่สวนก็ได้นะรอบๆกันนี่เป็นสวนป่านะฮะทำนาแล้วก็ปลูก ไม้ เอ่อไม้มะค่าไม้ประดู่นะฮะ สวยนะฮะนี่แปลงนี้ มีคนสนใจแล้วนะครับนี่มีสระน้ำสนใจทักมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ครับ